เดือด IG เสกโลโซ ฉะแฟนน้องเสือ ขโมยเงิน 20 ล้าน ซัดจับผู้ชายรวย อีกะรีเพิ่งจะเปิดตัวแฟนสาวไปได้ไม่นานสำหรับเสือ ลูกชายคนโตของร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซ และกานต์วิภากร มีการลงภาพคู่สุดมุ้งมิ้ง โลกเป็นสีชมพู ซึ่งความรักครั้งนี้พ่อเสกแม่กานต์ก็รับรู้เป็นอย่างดี ซึ่งเสกโลโซบอกเองเลยว่าน้องเสือมีแฟนแล้วไม่ได้ห้ามอะไรลูก ปล่อยให้ใช้ชีวิตตามปกติแต่ล่าสุด 26 ธันวาคม 64 ดูเหมือนว่ารักครั้งนี้จะไปต่อไม่สวยซะแล้ว เมื่อ IG ของเสกโลโซได้มีการโพสต์ภาพของน้องเสือและแฟนสาว พร้อมข้อความฉะเดือดว่า ฝากประชาสัมพันธ์ประกาศผู้หญิงคนนี้เขาเข้าออกบ้านเรามาพักใหญ่ แต่ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดว่าจะเป็นไปได้ มันเข้ามาก่อความปั่นป่วนในบ้าน โดยแทรกซึมทำให้พี่น้องแตกแยกกัน และส่อลวงลูกสาวและลูกชายของข้าพเจ้าหายออกไปจากบ้านประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว และทรัพย์สินในห้องนอนของข้าพเจ้าที่หายไปมี 1. สมุดธนาคาร 1 เล่ม มีเงินประมาณ 10 กว่าล้าน 2. ธนบัตรต่างประเทศหลายสกุลเป็นจำนวนมาก และรถยนต์ BMW ของข้าพเจ้า บัตรเครดิตหลายใบ หลายธนาคาร ตอนนี้ข้าพเจ้าเข้าแจ้งความเอาผิดกับมันแล้ว และตำรวจกำลังตามจับ คิดว่าไม่เกิน 1 ชั่วโมง รู้เรื่อง และตัวข้าพเจ้าเองผิดที่ไว้ใจให้เฮียเข้าบ้าน ใครพบเจอกับมันแจ้งมาได้ มีรางวัลให้ค่ะ พยายามจับผู้ชายรวยอีกรี เดี๋ยวกูจะแฉ กูไล่มึงไปแล้ว ยังเสือกหน้าด้านหน้าทน เข้ามาโจรกรรมทรัพย์สินกู และไม่เคยมีใครให้มึงอยู่ตำแหน่งสะใภ้หรอก ให้ตำแหน่งเดียวกะรี เด็กเสียหนีเสียมาจากผู้ชาย เจอกันแน่ โปรไฟล์ดูรวย ถุย บ้านมึงขยะดีๆนี่เอง แม่มึงเลี้ยงไว้ให้ผู้ชายมา เก็บเงิน ผู้หญิงดีๆที่ไหนเอาผู้ชายเข้าบ้าน โดยแม่รู้เห็นกับเรื่องนี้ โพสต์หน้าจะโชว์อะไรเด็ดๆ ฝากประชาสัมพันธ์ แก๊งต้มตุ๋น ขโมยเงินไปเกือบ 20 ล้าน อีปอบหยิบ สมเพศเวทนา ไม่มีเสือกไม่เจียมตัว อีนรกส่งมาเกิด โดยต่อมาน้องเสือได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่า ไม่ใช่เลย ทำแบบนี้ได้ไง ในขณะที่แฟนน้องเสือเองก็ได้ลง IG Story ฉลองวันคริสต์มาสด้วยกัน และหลังเห็นประเด็นดังกล่าวก็ลงว่า สิ่งที่บุคคลที่ 3 ได้กล่าวหาไม่เป็นความจริง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ